ผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทองค่ะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์นะคะทอเครื่องสีตะกอนะคะคุณลูกค้าขาไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะหรือว่านะคะจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงให้ก็ยินดีค่ะคุณลูกค้าขาสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะคุณลูกค้าขาสนใจสั่งให้ทางร้านนะคะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายปิดติดซิปข้างแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษเพียง 1,600 บาทโปรโมชั่นนี้นะคะจัดถึงวันที่30 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าคะเพราะว่าถ้านะคะหลังนะคะเดือน เมษาแล้วก็พฤษภาเนาะเริ่มต้นที่เดือนพฤษภานะคะค่าตัดผ้าถุงนะคะจะเป็น800 บาทเนาะเวลาสั่งตัดผ้าถุงอย่างเงี้ยก็จะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณเนาะคุณพี่ค่ะคุณพี่ปราณีนะคะอยู่อำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะสั่งซื้อนะคะนี่เลยค่ะผ้าไหมนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์เนาะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์นะคะทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าค่ะทอดีทอพรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปส่งตัดได้เลยคุณลูกค้าสามารถนำไปส่งตัดได้เลยค่ะผืนนี้สีเหลืองผืนนี้สีเหลืองทองสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าลายแบบนี้ไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้นะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะจากปกติ 1,490 บาทเนาะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าตัดเป็นผ้าถุงให้หน่อยตัดเป็นผ้าถุงให้หน่อยได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาทางร้านมีตัวอย่างให้ดูให้ชมด้วยตัดเป็นผ้าถุงออกมาแล้วสวยแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเห็นไหมคะอัดผ้ากาวเข้าไปนะคุณลูกค้าขาผ้านะก็จะแบบว่ามีน้ำหนักขึ้นทิ้งตัวขึ้นคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมแบบนี้เลยราคาสุดพิเศษเพียง 1,600 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจที่ชอบผ้าถุงที่นุ่มสวมใส่นุ่มใส่ไซส์ M นุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่นุ่มใส่เอว30สะโพก40ความยาวผ้าถุงอยู่ที่37นิ้วถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ 1,000 บาทสั่งให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงให้นะคะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างหรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดถ้าผ้าถุงป้ายเปิดก็คือเปิดออกมาแล้วมันจะเห็นขาด้านในได้นะคะคุณลูกค้าขาผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าตัดแบบผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอดีกว่าเผื่อเราอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็ยังสามารถขยับตะขอได้เองได้เลยจากคุณลูกค้าค่ะในราคาสุดพิเศษเพียงวันนี้นะคะคุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30 เมษายนนี้สำหรับผ้าถุงผ้าไหมสำหรับผ้าถุงผ้าไหมจากราคานะคะคุณลูกค้าคะลดพิเศษนะราคาสุดพิเศษเพียง 1,600 บาทจากปกติ 1,800 บาทคุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30 เมษายนนี้เท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยมากคุณลูกค้าขาผืนนี้เนาะคุณลูกค้าจ๋าลายโคมไฟค่ะ ลายโคมไฟสีเหลืองทองขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรความยาว180เซนติเมตรความยาว180เซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมสุดๆกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมแบบนี้ให้เลยนะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษด้วยในราคาสุดพิเศษผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปออกแบบตัดเย็บได้เลยไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยนะเพราะว่ามันนุ่มผิวผ้านุ่มผิวมากๆผ้าไม่แข็งนะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอ ผิวนุ่มมากๆคุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเข้าไปนี่แบบว่าสวยมากเพราะว่ามีคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าสั่งซื้อผ้านะแล้วก็จ้างให้ทางร้านนะอัดผ้ากาวให้ด้วยค่าอัดผ้ากาวนะคะราคาผืนละ500 บาทราคาผืนละ500 บาทคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งได้คุณลูกค้าสามารถสั่งได้สั่งซื้อผ้าแล้วก็บอกว่าอัดผ้ากาวให้ด้วยนะคะเป็น 1,500 บาทอัดเฉพาะผ้ากาวยังไม่ได้ตัดอะไรนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าเป็นงานอัดมือ อัดพรีเมียมให้เลยคุณลูกค้าขาจากนั้นคุณลูกค้าก็จะนำไปแบบว่าใส่แบบจับ เป็นนุ่งสิ้นปกติหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปส่งตัดเพิ่มเติมก็ตามสะดวกเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งได้เนาะแต่ถ้าเป็นงานนะคะที่ต้องอัดผ้ากาวเพิ่มเติมหรือว่าสั่งตัดเพิ่มเติมคุณลูกค้าต้องโอนมัดจำด้วยนะ 1,000 บาทค่ะถ้าสำหรับนะคะเฉพาะอัดผ้ากาวอย่างเดียวเนาะคุณลูกค้าค่ะอัดผ้ากาวบนผืนผ้าผืนนี้ 1,500 บาทโอนมัดจำ 1,000 บาทอีก500 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยค่ะหรือว่านะคะจะสั่งตัดเป็นผ้าถุงอย่างที่นุ่มให้ดูให้ชมเลยนะคะคุณลูกค้านะวันนี้นะคะชุดที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะผ้าไหมลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นเลือกใช้ผ้าไหมลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นค่ะคุณลูกค้าคะผ้าถุงนะคะนุ่มเลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาเวลาเราใส่งานออกงานร่วมงานเนาะไม่ว่าจะนั่งพื้นนั่งเก้าอี้นะคะถ้าคุณลูกค้าบอกว่ากลัวเปิดแบบว่าไม่อยากให้เปิดนะคุณลูกค้าคะแนะนำเป็นทรงนี้แหละคุณลูกค้าสั่งตัดกันเยอะมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าคะนุ่มมาใส่เอว30สะโพก40ความยาวผ้าถุงอยู่ที่37นิ้วนุ่มสูง160เซนติเมตรน้ำหนัก65นะคะถ้าเราหุ่นใกล้เคียงกันคุณลูกค้าก็ดูเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะดูก่อนชมก่อนได้เลยนุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่เนาะเพราะว่ามีคุณลูกค้านะเอว30แต่สะโพก38ก็มีนะคะแล้วความยาวผ้าถุงคุณลูกค้านะคะบอกว่ารับ35นิ้วได้ไหมได้เลยจากคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าเคยใส่นะคะความยาวผ้าถุงที่เท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะรวมไปถึงเสื้อตัวนี้คุณลูกค้าขาทรงไทยจิตรลดาแต่ของนุ่มตัดเป็นงานผ้าไทยทรงครอปทั้งหมดนุ่มสัตว์ใส่เป็นผ้าไทยทรงครอปทั้งหมดถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะความยาวเสื้อนุ่มใส่อยู่ที่18นิ้วค่ะ อันนี้เป็นงานผ้าไทยทรงครอปเลยความยาวเสื้อจะอยู่ที่18นิ้วค่ะความยาวแขนตัวนี้แขนยาวข้อแขนนาฬิกาข้อแขนนาฬิกานะคะคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่21นิ้วมาตรฐานค่ะหรือว่าคุณลูกค้าเคยใส่ความยาวแขนที่เท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งได้จะตัดเป็นแขนสั้น 8.5 ก็ได้หรือว่าจะตัดเป็นแขน3ส่วน17นิ้วก็ยินดีคุณลูกค้าค่ะอยู่ที่คุณลูกค้าเคยใส่แบบไหนนะคะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าแจ้งรอบอกเข้ามาได้เลยค่ะ ไหล่ด้วยนะจ๊ะโอเคนะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าสนใจสั่งตัดเสื้อ 1,390 บาท 1,390 บาทแต่ถ้าตัดทั้งชุดนะคะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 2,900 บาท 2,900 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้นะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราดูเราชมนะคะรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยค่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่ปราณีอยู่อำเภองาวจังหวัดลำปางจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะต้องบอกว่า จังหวัดลำปางเจ้านะคะคุณลูกค้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลย รวมไปถึงคุณลูกค้าค่ะมีผลิตภัณฑ์สินค้าให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายชมรีวิว 6,200 รีวิวกันได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดชุดผ้าไหมกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาชุดนี้ค่ะเฉดสีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้าขาราคานะคะชุดละ 2,900 บาทนะคะ ก็จะมีเสื้อแล้วก็กับผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาเสื้อนะคะ ก็วันนี้นะคะที่นุ่มสวมใส่จะเป็นคอจีนนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ เป็นงานผ้าไทยทรงครอปนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ สั่งตัดเฉพาะเสื้อราคา 1,390 บาท 1,390 บาท โอนมาจำ 1,000 บาทเก็บ แล้วก็อีก 390 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ รวมไปถึงผ้าถุงคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างนะคะ ราคานะคะผืนละ 1,600 บาท ราคาผืนละ 1,600 บาทนะคะ คุณลูกค้านะคะต้องโอนมาจำ 1,000 บาท รวมไปถึงนะคะ อีก 600 บาทก็เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าต้องแจ้งนะคะ นุ่มนะคะใส่เอว30สะโพก40 ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ นุ่มนะคะสูง 160เซนติเมตรใส่ออกมาแล้วเป็นประมาณนี้เลยที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบความยาวที่เท่านี้บอกว่าพอดีแล้ว พอดีสวยของคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ายาวไปหรือสั้นไป คุณลูกค้าแจ้งความยาวที่คุณลูกค้าต้องการเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ ถ้าผ้านะคะที่เป็นผ้าไหมรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขามีสบายด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ คุณลูกค้าขาเพิ่มเติมสบายอีก1ผืน 3,300 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาสบายราคาผืนละ 490 บาท สบายราคาผืนละ 490 บาท คุณลูกค้าขาถ้าตัดทั้งชุดแบบนี้นะคะ 3,300 บาท 3,300 บาท ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสบายสำเร็จรูปแบบนี้ใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายเลยค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยชุดนี้ 3,300 บาทได้อะไรบ้าง1เสื้อนะคะเสื้อผ้าไหมสีชมพูบานเย็น2นะคะผ้าถุงนะคะผ้าถุงผ้าไหมมัดหมี่นะคะลายโคมไฟนะคะทอเครื่องสีตะกอนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะสบายสวยๆสบายสำเร็จรูปผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะคะลายโคมไฟเช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อเซตนี้รับเซตนี้ 3,300 บาทนุ่มใส่ไซส์ M นุ่มใส่ไซส์ M นะคะอก36 เอว30สะโพก40ความยาวผ้าถุงอยู่ที่37นิ้วคุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเนาะทางร้านจัดทำ5ไซส์นะคะเบื้องต้นราคานี้จัดทำให้5ไซส์มี S M L XL 2XL ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่อก34 36 38 40 42แจ้งเข้ามาได้เลยทักเข้ามาได้เลยนะคะอก32ใส่ไซส์ S นะคะ3 3 2 3 3 3 4ไอ้32 32 33นะคะใส่ไซส์ S นะคะคุณลูกค้าค่ะนุ่มนะคะอก34 35นุ่มใส่36นะคะคุณลูกค้านะต้องบวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยใส่สบายเป็นงานผ้าไทยใส่สบายทางร้านเราออกแบบตัดเย็บเองทางร้านเราออกแบบตัดเย็บเองนะคะ ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นงานออเดอร์นะยังไงก็ฝากดูฝากชมด้วยละกันคุณลูกค้าค่ะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนชอบชุดไหนที่นุ่มสวมใส่คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงมีผ้าให้เลือกให้ช็อปเยอะด้วยมีผ้าให้เลือกให้ช็อปเยอะด้วยนะคะคุณลูกค้านะเข้าดูเข้าชมก่อนได้นะคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะยังไงก็ฝากนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายชุดไทยนะคะเยอะแยะมากมายหลายคอลเลกชันที่ทางร้านนะคะคัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีคุณลูกค้าขาเดี๋ยวสงกรานต์นี้นะคะเราจะได้มีชุดไทยสวยๆไว้ใส่ไปทำบุญกันนะคะคุณลูกค้าเนาะจะตัดคนเดียวตัดคู่ตัดทีมคุณลูกค้าขาตัดเป็น Family ตัดเป็นครอบครัวเลยก็ได้นะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์สดนะคะในรีวิวนะคะช่วงต่อไปคุณลูกค้าขาขอบพระคุณค่ะ